เด็กๆตอนที่เปิดร้านใหม่ๆค่ะพ่อแม่ก็หิ้วไปเลี้ยงที่ร้าน แล้วก็ไปเป็นหน้าม้า
เป็นหน้าม้าด้วย
กินหน้าม้ากิน พี่อ่ะแบบทำตัวเองเนี่ยห่างไกลกับธุรกิจมาก เรียนศิลป์ฝรั่งเศสอักษรศาสตร์ตอนนั้นอยากเป็นนักบัลเล่ต์จากเพื่อนมาเป็นคู่ชีวิต
อืม อืม
คุยกันตั้งแต่ตื่นนอนคุยงานอะไรก็แปรงฟันไปคุยอันนี้เลย ตอนเที่ยงก็กลับเหมือน catch up กันว่ายังไงอะตอนบ่ายก็นั่นอีก ตอนเย็นก็กินข้าว ก็ถ้ามีเรื่องงานก็คุยต่อได้ที่บ้าน ไปจนถึงหลับ
น่าอิจฉานะ พี่เป้ครับเราก็มาถึงช่วงที่ค่อนข้างเบาๆหน่อยก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เป้เนาะทราบมาว่าพี่เป้มีพี่น้อง3คนพี่เป้เป็นคนโตมีน้องสาวแล้วก็น้องชายเราเติบโตมาในธุรกิจที่เรียกว่าร้านอาหารมาโดยตลอดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเด็กๆพี่เป้กับน้องๆอยู่กันแบบไหนครับใกล้ชิดร้านอาหารกันแค่ไหนฮะ
ก็เกิดและเติบโตในร้านบาร์บีคิวพลาซ่าค่ะก็พี่คนโตน้องสาวชื่อปุ้ย
อืม
แล้วก็น้องชายชื่อป้อง เด็กๆตอนที่เปิดร้านใหม่ๆค่ะก็พ่อแม่ก็หิ้วไปเลี้ยงที่ร้าน
อืม
เซ็นทรัลลาดพร้าวเลย แล้วก็ไปเป็นหน้าม้า
เป็นหน้าม้าด้วย
กินหน้าม้ากินนั่งอยู่ริม กระจกเพราะตอนนั้นมันอาหารมันใหม่มากเนอะคนไม่รู้ว่าเอ๊ะมันไอ้กระทะแบบนี้มันกินกันยังไง
อา
ก็เห็นไอ้เด็กๆมันนั่งกินกันดูอร่อยอร่อยดีพวกพี่คือกินบาร์บีคิวแบบเกือบทุกวันนะตอนนั้นถึงเขาโอเคถ้าเด็กกินอร่อย เด็กกินง่าย มันก็น่าจะแบบเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเนาะ
แต่พี่ปิ้งเองเลยเหรอ
ปิ้งเองเลยตอนนั้นพี่
ไม่มีคุณพ่อคุณแม่นั่งกัน3 คน
ไม่เลยนั่งนั่งกันพี่ตอนนั้นพี่ประมาณป.4 ป.5 ก็ปิ้งได้ละ 10กว่าขวบ
10 กว่าขวบ
แล้วก็น้องสาวก็ประมาณ8ขวบ
อืม
แต่น้องชายเล็กหน่อย น้องชายก็จะแบบยังจิ๋วๆอยู่แต่ก็เล่นกันอยู่ในร้าน
อืม
ก็พี่ก็เล่นบอลลูนสี น้องสาวก็แบบไปนั่งจิ้มแคชเชียร์พี่ก็แบบไปปั้นน้ำจิ้มเมื่อก่อนน้ำจิ้มบาร์บีคิวพลาซ่าสมัยก่อนถ้าทันนะคะ มันจะมีหัวไชเท้าอยู่ตรงกลาง
อาเป็นสามเหลี่ยมคลึงอา
เป็นแบบเป็นภูเขาเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวเวลาเตรียมน้ำจิ้มก็ต้องปั้นหัวไชเท้าไว้ก่อนปั้นปั้นปั้นแล้วพอลูกค้ามาก็ค่อยเทน้ำจิ้ม
อา
ใส่เข้าไปรอบๆ แล้วลูกค้าก็ไปคลุกแต่ตอนหลังเนี่ยไอ้ process เนี้ยมันยุ่งยากแล้วมันก็ใช้เวลานานก็เลยผสมรวมไปเลย ก็จะไม่มีอันนี้ละ พี่ก็ไม่มีหน้าที่ปั้นปั้นน้ำจิ้มละใช่ค่ะปั้นหัวไชเท้าละก็ประมาณนี้
ไม่มีอาชีพแล้ว
โตกันมาในร้าน
ถ้าฟังอย่างเงี้ยพี่ค่อนข้างจะคลุกคลีกับโอ้โฮร้านมากๆเลยแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยใน episode ก่อนหน้าเนี้ยพี่จะพูดเสมอว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยบังคับให้ต้องมาทำงานเลยหรือว่าต้องมานะโตขึ้นมามาช่วยป๊านะมาช่วยแม่ทำงานคำถามคือแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจหรือว่าอยากทำร้านอาหารครับ
คือเขาไม่เคย พูดเลยว่าแบบเหมือนไม่ได้สร้างความกดดันนะคะว่า
อืม
เนี่ยต้องตั้งใจเรียนนะโตขึ้นต้องมาดูแลธุรกิจนะ
อืม
จะไม่ได้พูดแบบนี้เลยหรือว่าแบบเนี่ยต้องไปทำงานที่ร้านแบบนี้แบบนี้นะคือไม่เคยพูดเลยสิ่งที่เราทำก็คือเวลาคุณพ่อแม่ไปไหนเช่นพ่อแม่ไปเยี่ยมร้านหรือว่าพ่อแม่จัด งานปีใหม่ของที่ร้านหรือว่ามีประชุมอย่างเงี้ยค่ะเพราะบ้านอยู่ติดกันมีประชุมผู้จัดการเราก็จะได้เห็นคือมันเป็นการซึมซับแบบที่ไม่ถูกยัดเยียดอะ
อืม อา
พอมันเห็นแต่ไม่ถูกบังคับอะมันเลยไม่มีความต่อต้านอันนี้ไปคิดเนอะคิดเองว่าบางทีถ้าเราถูกบังคับเราอาจจะมีแบบการต่อต้านในใจแต่เนี่ยพอมันไม่มีแรงกดดันใดๆเลย <laughs> ไม่รู้จะต้านอะไร
อา
ก็ได้แต่เห็นมันได้แต่
อืม
สั่งสมประสบการณ์หล่อหลอมมาด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญก็รู้สึก grateful แหละ grateful กตัญญูกับธุรกิจที่พ่อแม่สร้างกับที่พี่ๆสร้างทำให้เขาเพราะธุรกิจนี้ส่งให้เราได้มีโอกาสเรียนเพราะธุรกิจนี้ทำให้ครอบครัวเรามีวันนี้ก็
อืม อืม
เป็น feeling ประมาณนี้มากกว่าไม่มี feeling negative
อารมณ์อารมณ์เหมือนใช้ทุนไหมครับ
อารมณ์เหมือนใช้ทุนก็อารมณ์เหมือนรู้สึกผูกพัน
อา
รู้จักมันดีผูกพัน กินอร่อย
อา
มั่นใจภูมิใจ
เพราะว่าเราคลุกคลีกับร้านแรกตั้งแต่วันแรกๆเลยใช่ไหมก็เลยทำให้พี่แล้วก็พี่น้องรู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรที่ฉันรู้สึกไม่ดีหรือว่าภาพที่มันเหมือนครอบครัวอื่นๆที่อาจจะรู้สึกว่าโอ้โฮโดนบังคับธุรกิจนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่อยากทำอันนี้คือไม่เกิดขึ้นเลยแล้วพี่ใช้เทคนิคเดียวกันนี้กับลูกๆของพี่ด้วยไหมครับ
จริงๆก็คล้ายๆกันนะคะก็ไม่เคยคือไม่คาดหวังจริงๆนะอันต้องบอกว่าไม่ได้ใช้เทคนิคนี้เพื่อหวังว่าวันหนึ่งเขาจะมานะไม่ใช่เลยก็คือเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วเขามีความสุขอ่ะ
อืม อืม เขาจะมา อืม
เขาน่าจะทำได้ดีแล้วก็
อืม
ก็อยากให้เป้าหมายเขาคือมีความสุขแต่ว่าอย่างที่บอกด้วยความที่ตอนนี้พี่กับสามีทำงานด้วยกัน
อืม
ก็กลับไปบ้านก็แบบว่าก็คุยเรื่อง
อา
ที่เกี่ยวกับธุรกิจ
อืม
ขับรถไปเที่ยวก็คุยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ
อืม
และบ้านกับออฟฟิศปัจจุบันก็อยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆเขาก็จะมาที่ออฟฟิศเป็นประจำอยู่แล้วเขาก็จะเห็นกิจกรรมเหมือนที่พี่เห็นเปียบเลย
อืม Win-win
เหมือนกับที่พี่เห็นในอดีตพี่ว่าเขาก็คงซึมซับมาไม่มากก็น้อยนี่ก็แบบมีความแอบดีใจ
อืม
ลูกชายชอบวาดรูปมากๆคิดว่าจะส่งเสริมเขาวาดรูปแล้วอยู่วันดีคืนดีเขาก็บอกว่าแบบ
ครับ
โตขึ้นนะเดย์อยากจะดีไซน์บาร์บีคอน
โอ้
อันนี้ก็เป็นแบบอาจจะเป็นไม่ได้บังคับนะจริงๆสาบานไม่มีกดดันเลยให้วาดอะไรก็ได้เขาก็พูดเขาก็เหมือนพูดขึ้นมาหรือว่าลูกสาวก็บอกว่าแบบ
อา
โตขึ้นอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยเล่นๆเนาะเขาก็อยากทำหลายอย่างแบบอยากเป็นนักจิตวิทยาสัตว์เลี้ยงอยากเป็นนักจัดดอกไม้แล้วก็อยากมาทำงานที่
อะฮะ
Food Passion
โอ้
เราก็ถามว่าเออทำไมอยากมาทำงาน Food Passion บอกว่าเออที่บริษัทแม่ดูสนุกดี
ดูสนุกดี
สงสัยมาเจอเฉพาะตอนช่วงสนุก <laughs> ไม่ได้มาเจอตอนช่วงประชุมเครียด
เลยทำให้เราเรียกว่าสร้าง วัฒนธรรมในครอบครัวที่ทำให้เด็กๆรู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจมันไม่ได้น่ากลัว รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เขาสามารถมาวิ่งเล่นได้ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วตัวพี่เป้เองตอนเด็กๆ ย้อนกลับไปนิดนึงนะ การที่เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงาน เราเห็น พี่ๆทำงานในยุคนั้นเนี่ยเคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องขึ้นมาเป็นคนทำงานที่นี่หรือว่าไม่มีภาพพวกนั้นเลย
ไม่มีเลย อย่างที่บอกว่า
โอ้
พี่อ่ะแบบ คือทำตัวเองเนี่ยห่างไกลกับธุรกิจมาก เรียนศิลป์ฝรั่งเศสไปเรียนอักษรศาสตร์
อืม อืม
ตอนนั้นอยากเป็นนักบัลเล่ต์คือไม่ได้มีอะไรภาพตัวเองเกี่ยวกับธุรกิจเลย แล้วก็ต้องบอกว่าธุรกิจร้านอาหารสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้เซ็กซี่เหมือนสมัยนี้ด้วยนะมันเป็นธุรกิจที่เหนื่อยนะ
อาๆๆ อืม
อะไรเงี้ยแบบงานบริการเหนื่อยนะมันไม่ได้เซ็กซี่แต่ว่าพอเมื่อเราเข้ามาทำแล้วอ่ะพี่คิดว่าเราก็เลยทำให้มันเป็นในรูปแบบที่เราอยากให้มันเป็น
อืม
เช่น เราไม่สามารถทำตัวเป็นบริษัทข้ามชาติได้ เราเกิดมาจากธุรกิจครอบครัว ตอนนั้นเราก็เลยทำ setting ของเราอะให้มันเป็นเหมือนแบบ home office ยุคนั้นยังไม่มีคำว่าสตาร์ทอัพ
ครับ
ยังไม่มีนะยังมีสตาร์ทอัพ ตอนนั้นนะยุคนั้นเริ่มมีคำว่า home office ละออฟฟิศที่มันแบบเหมือนกึ่งบ้าน มีห้องนั่งเล่นมีที่เล่นจะได้แบบไม่ทำแบบไม่เป็น
อาๆ อา
cubicle อะไม่เป็นห้องออฟฟิศที่มันดูแข็งๆและน่าเบื่อ
อืม
เราก็ทำให้เหมือน home office เราชอบอะไร เราชอบเกม เราชอบ hang out ไลฟ์สไตล์สังสรรค์ เราก็เอามาสร้าง
เอาแบบนั้นมาสร้าง
เราชอบเรียนหนังสือเด็กเนิร์ด
ครับ
เราก็ทำโรงเรียนทำหลักสูตรทำ training แต่ทำในแบบที่เรารู้สึกว่าแบบมันสนุกไปด้วย แล้วก็ได้สาระไปด้วย ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเอามาผสมผสาน เอาความชอบตัวเองกับงานมาผสมกัน
กับงาน อืมเรียกว่าเอา passion กับเอางานมา mix รวมกันได้อย่างเรียกว่า seamless ไร้รอยต่อ
จะเรียกเขาฟลอปแบบนั้นก็ได้ แต่จริงๆเป็นคนแบบเนื้อออกมามีความติดอยู่ในใจไงเป็นความติดว่าฉันชอบแบบนี้
อา อา
ฉันมันต้อง ถ้าให้ฉันมีตื่นมาแล้วมีพลังใจแบบอยากจะมาทำมันก็ต้อง blend ทั้งสองอย่างมา คนเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องงานอย่างเดียว
อืม
มันต้องมีเรื่องความรักด้วย
อาๆๆเข้าใจ อาก็เอามาผสมกัน
ค่ะ
จะได้รู้สึกว่ามาทำงานทุกวันแล้วมีความสุข โอเคเมื่อกี้แอบได้ยินว่าพี่เป้บอกว่าก็ชวนสามีมาทำงานด้วยนะใน episode ที่แล้วทีนี้คำถามคือรู้มาว่าพี่ดอนเนี่ยเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วปัจจุบันเนี้ยกลายเป็นว่ามีทั้ง3ตำแหน่งเลยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้ง partner ที่ทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นสามีด้วยตอนทำงานร่วมกันไม่งงเหรอครับ
ด้วยความโชคดีที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนนานมากๆอะค่ะ จากเพื่อนมาเป็นคู่ชีวิต ก็เลยเป็นสามีที่เหมือนเพื่อน
อา
เป็นสามีที่เป็นเพื่อนกัน ฉะนั้นเราก็จะคุยกันได้ในทุกเรื่อง เพราะเรา ชอบอะไรเหมือนกัน ตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนกันละ ดังนั้นเวลามาเป็นคู่ชีวิตมันก็เลยเป็นคู่ชีวิตที่แบบเหมือนกัน100%คือมี value มีความมี
อืม อืม
interest ที่เหมือนกัน100%ก็จะคุยกันเยอะละ
อา
คุยกันเยอะขึ้นจากแฟนมาเป็นสามีก็คุยกันเยอะขึ้นแล้วพอมาเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะทำงานมันก็อย่างที่บอกเราก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆมาร่วมกัน หรือว่ามีเป้าหมายขององค์กรที่ต้อง achieve เหมือนกันก็เป็นเรื่องเดียวกันอีก คือเรื่องงานก็เป็นเรื่องเดียวกันบางบ้านนี่ก็คือสามีทำงานบริษัทหนึ่งภรรยาทำงานบริษัทหนึ่งเวลากลับมาคุยกันเรื่องงานที่บ้านมันก็คุย
อืม ก็ไม่รู้เรื่อง
ยากเพราะมันเป็น
อืม คนละ industry อืม
คนละบริษัทคนละ industry แต่เราคือคุยกันเรื่องเดียวกัน ก็เลยคุยกันหนักเข้าไปใหญ่ ในเรื่องงาน
อืม
<laughs> คุยกันตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นเช้ามาแปรงฟัน ก็ถ้าเกิดวันนี้ต้องคุยงานอะไรก็แปรงฟันไปคุยอันนี้เลยเตรียมตัวเตรียมประชุม กินกาแฟ
โหดมาก
แล้วก็ตอนช่วงเช้าก็แบ่งงานแยกกันไปประชุมไปทำงานของตัวเอง ตอนเที่ยงก็กลับเหมือน half time break อะเหมือนเตะไปครึ่งครึ่งครึ่งเวลาละ
อา มาคุยกันก่อน
พักเบรกกับมาคุยกันก่อนมา catch up กันว่ายังไงอะตอนบ่ายก็นั่นอีก ตอนเย็นก็กินข้าว ก็ถ้ามีเรื่องงานก็คุยต่อได้ที่บ้าน
โอ้
ไปจนถึงหลับ
น่าอิจฉานะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีเขาทำงานร่วมกันครับแต่ว่าเขาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าสามีอาจจะคิดอย่างหนึ่งภรรยาอาจจะคิดอย่างหนึ่งทำให้แบบคุยกันแล้วไม่ลงตัวอันนี้เพราะว่า passion เหมือนกันมีแนวความคิดเดียวกันเคยไหมครับที่ตัดสินใจพลาดทั้งคู่บนเรื่องที่เรากำลังทำแล้วจัดการกับมันยังไงครับ
ก็เยอะนะคะ จริงๆเราพวกเราต้องบอกว่าเป้เองก็ตัดสินใจผิดเยอะ ดอนเองหรือบริษัทก็ตัดสินใจทำอะไรผิดไปเยอะมาก แต่ว่าพวกเราอ่ะเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจผิดแล้วก็คือลุกขึ้นมาแก้เลย ยิ่งแก้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี เราจะแบบเหมือนเราจะไม่ค่อยเสียเวลากับการไปแบบ
โทษกัน
หาข้อผิดในอดีต เพราะว่าในเมื่อมันผิดแล้วว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำคัญที่สุดในเวลานั้นน่ะคือทำตอนนี้ให้ดีเพื่อที่จะแก้ไข
อืม อา
ไปในอนาคต แล้วก็อาจจะเป็นด้วยความเป็น value ของเราคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ค่อนข้าง positive ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเป็นวิกฤต
อืม
แล้วก็เพราะสิ่งนั้นแหละที่มันเกิดอ่ะมันทำให้เราเลยกลายเป็น a better version ของตัวเราเอง
อืม อืมอันนี้ก็เลยลดการปะทะกันแล้วก็มองสิ่งที่เราเรียกว่าเป้าหมายร่วมกันจะได้ทำงานได้สนุกมากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตของ ครอบครัวเลยไม่ได้ถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจนระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวแล้วอย่างเงี้ยในฐานะที่ต้องเป็นคุณแม่ด้วยเป็นคุณพ่อด้วยแล้วทำงานแล้วแบ่งงานกับเวลาครอบครัวกับลูกๆยังไงครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับสารภาพแบบไม่อายว่าจริงๆก็น่าจะเป็นคนที่แบ่งยาก แบ่งยากเพราะ
กระเตงไปด้วยกัน
มันกลืนกันไปหมดเลยน้าญาติคุณตาคุณยายทุกคนก็อยู่ในธุรกิจอะค่ะก็จะคุยงานอยู่ที่บ้านบ้างเดี๋ยวคุยเวลาขับรถไปกับลูกก็คุยประมาณนึง
อืม อืม
ก็เขาก็ซึมซับไปประมาณนึงแต่ว่าบางช่วงเราก็ต้องเบรกแหละแล้วเราก็ต้องเหมือนไปโฟกัสกับเขาไปโฟกัสในเรื่องที่เขาสนใจ ไปโฟกัสกับตัวเขาเองจริงๆว่าณเวลานี้เขารู้สึกยังไง
อืม
เขามีความสนใจอะไรแล้วเราสามารถที่จะสนับสนุนความสนใจนั้นๆของเขาอะไรได้บ้างก็พี่กับพี่หลังก็จะพยายามใช้เวลากับลูกๆค่อนข้างเยอะมากเราก็แบบไปเที่ยวด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน
นั้นเวลาว่างเนี่ยครับจากการทำงานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่ามีโอกาสที่จะต้องพักผ่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาของพี่เป้มักจะเอาเวลาว่างเหล่านี้ไปทำอะไรบ้างอะครับ
ถ้าบอกว่าเวลาว่างส่วนใหญ่เลยคือไปเที่ยวกับครอบครัว
อืม
พวกเราก็ชอบแบบเหมือนไปเที่ยวก็มันก็เป็นโอกาสได้แบบเหมือนเปิดประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปเที่ยวกับครอบครัวเยอะแล้วก็ชอบไปเที่ยว outdoor
อา
ชอบไปแคมปิ้ง
อืม
ชอบกิจกรรมแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคแล้วนอกจากที่พี่เป้ไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับเวลาว่างส่วนตัวจริงๆเงี้ยพี่เป้แบบดูหนังดูซีรีส์อ่านหนังสือหรือฟังเพลงมีกิจกรรมอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนไม่ดูหนังเลย
ไม่ดูหนังเลย
ที่บ้าน <laughs> ที่บ้านไม่มีทีวีแบบว่าแบบไม่มีทีวีอยู่ในที่เราโหฐานอะ
แบบ ไม่มีแบบว่าห้องรับแขกไม่มีทีวี
คือ ไม่ค่อยได้ดูทีวีที่บ้านไม่ค่อยดูทีวีแต่ตอนนี้ก็ทุกคนก็ไม่ดูทีวีดูจอมือถือส่วนมากจะชอบดูที่เป็น non fiction คือชอบดูสารคดี anything non fiction พอดู
อ๋อ
fiction ปั๊บอันนี้ก็โรคจิตนะสมัยก่อนตอนเด็กๆดูนะคะก็ดูหนังดูทุกประเภท
อา
comedy
อา
thriller ดราม่าดูหมดเลยแต่พอไม่รู้ว่าจุดเปลี่ยนตอนมาทำงานมั้งอะไรก็ไม่รู้ดลใจคือตอนนี้ดูแต่สารคดีเวลาขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูแบบคือไม่ดู movie ต้องไปดูทุกสารคดีเลยอะไรก็ตามที่มันเป็นnon
Documentary
fiction
อ๋อแล้วมีเรื่องโปรดไหมครับว่าโอ้โฮเรื่องเนี้ยแบบ inspire ฉันมากๆเลย
จริงๆก็ชอบหลายเรื่องจริงๆชอบพวกเกี่ยวกับโค้ชเนอะตอนนั้นมันมีชื่อ Coaching Playbook ที่เขาไปเอาแนวความคิดของโค้ชกีฬาหลายๆประเภท
อา
ออกมาอะไรเงี้ยค่ะไปว่าก็แบบได้ข้อคิดหรือว่า The Last Dance เป็นเรื่องของทีมบาสเกตบอลใช่ไหมชิคาโกบูอะไรเงี้ยค่ะกับโค้ชเขาก็จะเป็นเรื่องสไตล์เนี้ยสไตล์
อืม อืม แบบนี้
documentary เรื่องแบบเรื่องทีมเรื่อง
อา
บริษัทอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันก็กลายเป็นว่า entertainment ก็เอามากลายเป็นส่วนหนึ่งของงานเหมือนกัน
ช่วยมากช่วยมากเขาก็ช่วยเตือนเราช่วย inspire เราหรือว่าได้ข้อคิดอะไรที่เราเอามาใช้
โอ้โฮ
ในชีวิตประจำวันได้ง่าย
ดูแอบดูเหมือนคล้ายๆเด็กเนิร์ด
เนิร์ดมากอายเขิน
อ่ะนอกจากเรื่องดูสารคดีแล้ว มีงานอดิเรกหรือว่าสะสมอะไรไหมฮะ
จริงๆทำสองอย่าง
อืม
ก็จะยังดูเนิร์ดอยู่ คือชอบเล่นบอร์ดเกม
บอร์ดเกม
เออพี่ชอบเล่นบอร์ดเกม คือจริงๆ คนชอบแข่งขันไง
อ่า
ชอบเล่นเกม
อืม
มากๆเลยอะชอบอย่างกีฬาเนี่ยเป้ก็จะไม่ค่อยชอบกีฬาที่แบบไปเรื่อยๆ วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะฟิตเนสไม่ชอบชอบแบบที่ต้องนับแต้ม
อ๋อ
เทนนิส
อ่า
กอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแข่งขันนิดๆแล้วก็เลยชอบเล่นเกม
อ่า ถ้ามีแต้ม อืมอืม
anything ที่มันเป็นเกมแล้วมีแบบมีกฎกติกาเป้ก็จะชอบเล่นบอร์ดเกมก็จะเล่นกับลูกๆบังคับ
อ่า อืม
<laughs> เล่นกับคนที่ออฟฟิศ บังคับทุกคนมาถึงอะเป้ก็จะเอาเกมมาเล่นก่อนละเฮ้ยเรามาเล่นเล่นเกมกันก่อนดีกว่าก็เป็น
อ่า
ice breaking
อ่า
ที่ดีมากๆเกมมันก็หลากหลายเกมทั้งเกมเฉยๆเลยเพื่อให้เราผ่อนคลาย build rapport กันหรือเกมที่มันแบบมันเจาะลึกหน่อยทำให้เรารู้จักตัวตนของกันมากขึ้นสนิทกันใน
อืม
บทบาทอื่นๆหรือได้เห็นความคิดของกันและกัน
เป็น payroll อะไรแบบนี้
เป็นแบบเป็นก็เป็นพวกการ์ดเกมเล่า
อ่า
แบบตลกตลกก็มีนะทั้งซีเรียสแบบ deep dive ก็มี
โอ
ทั้งแบ้บเฮฮาแบบสาระน้อยเน้นความฮาก็มี
อันนี้คือ เล่นในออฟฟิศเลยก่อนประชุมเลยก็มี
มีคือในออฟฟิศก็จะเล่นเล่นอาจจะเปิดใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเล่นที่บ้านเนี่ยก็จะเล่นให้มันหลากหลายขึ้นคือเวลาเล่นเนี่ยก็คือชวนหมดเลยนะทั้งลูกเด็กเล็กแดงไปยันผู้บริหารทุกคนต้องมาเล่นกับเป้
โอ้
<laughs> ชอบมากแล้วก็แต่ถ้าส่วนตัวส่วนตัวเลยอ่ะ ชอบต่อเลโก้ค่ะ
อ่า
เป็นคนชอบต่อเลโก้มาก
ชอบต่อเบอร์ไหนฮะหมายถึงว่าแบบที่มันมีรุ่นที่เป็นครีเอทีฟแบบของผู้ใหญ่เลยหรือว่าต่อเลโก้ที่เป็นเด็ก
เออจริงๆเนี่ยว่าความเลโก้นี่เป็นพ่อบุญธรรมเป้นะ
ๆโอ้โห
คือเป็นแบบเป็น company ที่เป็นพ่อบุญธรรมของพวกเราว่าแบบเป้คิดว่าเขาเป็นบริษัทที่เนี่ย extraordinary ordinary
อื ม
เอาเรื่อง same same but different
อืม
แล้วเขาก็มีกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่กลุ่มเป้เนี่ยเป้ถูก categorize ว่าเป้เป็น AFLO
คือ
Adult Fan of Lego
อ่า
บางคนชอบต่อเทคนิค
ครับ
ชอบต่อเครื่องยนต์เป้อะชอบต่อสิ่งที่มันเป็นพวกไอคอนนะคะเลโก้ไอคอนคือเลโก้ที่มันเป็น
อ่า โอเค สถานที่ต่าง
สถานที่ของที่มันแบบเป็นของผู้ใหญ่ทั้งหลายอะของผู้ใหญ่ทั้งหลายต้นไม้ก็มี
ๆอ๋ออย่าบอกนะว่ามีแบบ อ่า รองเท้า Adidas
มาริโอมีเซตพวกอย่างเงี้ยค่ะเซตที่มันเป็นต่อมาแล้วเป็น real life ของผู้ใหญ่
ไอคอนอืม อ่าอันนี้เป็นงานอดิเรกผ่อนคลายแล้วก็เป็นของสะสมด้วย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคแต่ถ้าไปต่อคือโอเค เวลาพี่เป้ไปเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับ พี่เป้มีแบบว่า direction ไหมว่าโอ้ยฉันจะต้องไปชิมร้านนั้นร้านนี้ร้านนู้นอย่างเงี้ยเป็นสายกินไหมครับเพราะว่าทำร้านอาหารด้วย
ชอบกินค่ะเป้ชอบกินอยู่แล้วชอบกินของอร่อยชอบกินของดีแต่ว่าเวลาไปเที่ยวเป้จะไม่ได้เน้นว่าต้องร้านนี้หมายความว่าไม่ถึงขนาดว่าต้องจองไปแล้วก็ต้องเป็นร้านเด็ดร้านนี้ร้านนั้นเนาะแต่ว่าคือ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอ่ะมันจะมีร้านอร่อยตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
ร้านอร่อย local ก็จะเน้นหนีว่าถ้าไปตรงนี้ก็จะช่วยกันหากับเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะมีสายกินทุกคนชอบกิน แต่ว่าไม่ได้กินร้านแพง ไม่ได้กินร้านดัง
อืม
กินร้านที่
อร่อย
อร่อยแถวนั้น เพราะว่าแต่ละที่มันก็จะมีแบบลักษณะแบบของมันมีเมนูของมันนะก็จะเป็นร้านเล็ก
อา อาไม่จำเป็นว่าต้องมีดงมีดาวถึงจะกินไม่
ๆ ไม่เลย
ได้ข่าวว่าชอบชวนน้องๆหรือผู้บริหารไปกินข้าวที่บ้านด้วยนอกจากเล่นเกมแล้วนอกจากกินข้าวแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่เหตุผลที่อยากชวนน้องๆหรือผู้บริหารเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านของเราอะครับ
ก็แปลว่ามันน่าจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นตอนนู้นในอดีตที่ไปเข้ามาใหม่ๆ แล้วบอกว่าอยากมีเพื่อน
อา
เหงาแล้วก็อยากมีเพื่อนเออเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องแบบ สนิทกันมากกว่าแค่เป็น
ที่ทำงาน
ทีมงานที่ออฟฟิศหรือว่าในที่ประชุมเงี้ยค่ะ ก็โชคดีที่บ้านอยู่ใกล้กับออฟฟิศ
ครับ
แล้วก็ได้แบบแรงบันดาลใจมาจากน้องชาย ตอนนั้นน้องชายอะฝึกงานอยู่ที่บริงลีที่อเมริกา แล้วน้องชายก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยวันนี้ president ชวนไปแบบบาร์บีคิว backyard
อืม
เนี่ยแบบโหยเจ๋งมากเลย บ้านเขาอะไปเล่นบาสที่สนามบ้านหลังบ้านเขาแล้วก็แบบเขาก็ทำแบบปาร์ตี้บาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยน้องชายดูตื่นเต้นมากว่าเขาเป็นเหมือนเด็กปริญญาโทฝึกงานอะไรเงี้ยพี่ก็เออว่ะ เอ๊ะบ้านเรามันก็ใกล้กับออฟฟิศมากเอ๊ะทำไมเราถึงแบบ ไม่ลองทำดูอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยลองชวนแบบพี่ๆผู้บริหารไปที่บ้านดูแล้วแบบเขาก็ปฏิเสธยากนิดนึงเพราะว่าบ้านมันใกล้ไม่ใช่เออมันต้องเดินทางก็คือจอดรถไปที่ออฟฟิศนี่แหละแล้วก็เดินไปกันอะไรเงี้ยค่ะ
นั่ง
ก็สนุกค่ะก็เล่นเกมมันก็เป็นแบบการเชื่อมสัมพันธ์ทำให้เรา อย่างที่บอกอะเรารู้จักตัวตนของกันและกัน
อืม
มันมีมากกว่า คือตอนนี้เป้เชื่อว่าการทำงานมันไม่ใช่แค่งานแล้วก็เงินเดือนละ
อืม
คือคนเราใช้ชีวิตเนอะเกิดมาใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงของเขาอะชีวิตของเขาอะเขาก็ควรจะได้รับอะไรที่มันแบบเออมัน holistic อะไรอย่างเงี้ยตัวเราก็เหมือนกัน เราก็อยากจะมีเป็น holistic ภาพของตัวเราเอง ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว
อื มแล้วชวน Family ของพี่ๆน้องๆที่เป็นพนักงานมาด้วยไหมครับหรือว่าแล้วแต่ occasion
แล้วแต่ occasion แต่จริงๆอ่ะยินดีมากเพราะที่เนี่ย inclusive management outing ของเป้อะค่ะ เป็น outing ที่เป้ให้ management พา family มาได้
อา
บางคนเราเคยไปเที่ยวเกาะกัน management บางคนพาคุณแม่มา บางคนพาภรรยามา บางคนพาลูกมา เราก็ยินดีเราก็พาแม่เราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พาลูกเราไปเหมือนกันก็จะได้แบบก็จะสนิทกันมากขึ้นอีก
อืม
ก็รู้จักกันมากไปอีก ไม่ใช่รู้จักแค่ตัวตนของกันและกันละนี่รู้จักไปถึงครอบครัว
ครอบครัว อา
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้าง bonding ระหว่างคนที่ทำงานด้วยกันให้มี เรียกว่าสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
เคยแอบได้ยินเขาก็พูดกันแซวๆฮาๆว่าพี่เขาบอกว่าเนี่ยแฟนบอกว่าอย่าลาออกนะจากที่เนี่ยแบบอยู่เนี่ยดีแล้วแบบเขาชอบสนุกอะไรอย่างเงี้ย
สนุกดี
สนุกดีเพราะว่าตัวเขาเองก็รู้สึกผูกพันกับบริษัทไปด้วย
โอ้เป็น strategy ที่ดีมากเลย
กุศโลบาย
มาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ คงได้ติดตามชมครบทั้ง 3 episode แล้วนะครับทำให้เรารู้จัก CEO สาวสวยแห่งบาร์บีคิวพลาซ่าคุณเป้ได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และหลังจากนี้ครับ นอกจากพูดคุยกันแบบนี้แล้ว เรายังได้รับเกียรติพิเศษครับ ที่คุณเป้จะพาชมออฟฟิศของเราด้วย แน่นอนครับว่าจะต้องอยู่ใน episode ถัดไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วรอบหน้าเรามาดูบาร์บีคิวพลาซ่าว่าออฟฟิศน่าอยู่น่าทำงานแค่ไหนครับ